สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นคลิปของ ลาน ลานตู้ท่า ซี หนึ่ง ซี สอง ของแหลมฉบังนะคะ ก็เรามาถึงแล้วนะคะ ถึงที่ลานกลางทุ่งแล้วเราก็ต้องมาจอดรอกันก่อนนะคะ รอการ์ด ก็ วันนี้เป็นงาน สิบสาม คันนะคะ พี่เขาถอยเสร็จแล้วคราวนี้ก็เป็นตาพิมพ์ถอยเข้าจอดบ้างนะคะ ลานกว้างทุ่งแบบอย่างกว้างค่ะ ถอยไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจอดรอการ์ดแป๊บหนึ่งนะคะ พอการ์ดมาแล้วเราก็เริ่มทยอยกันออกจากลานกลางทุ่งนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะไปทางไหนค่ะ ส่วน ส่วนวันนี้พิมจะพาไปทางลาน บี หนึ่ง บี สอง นะคะ วิ่ง วิ่งผ่านท่า B ไป ไป ท่า C นะคะ พิมจะใช้เส้นทางนี้เนาะ แล้วก็ พากันวิ่งออกจากลานกลางทุ่ง คือ สิบสาม คัน ต่างคนต่างไปนะคะ ก็มีวิ่งตามๆกันบ้าง อันนี้คือ พิมจะวิ่งผ่านท่า B ไปนะคะ เพื่อนๆก็ ตามพิมพ์ก็ได้ หรือว่าจะเลี้ยวซ้ายไปทาง ทางท่า C เลยก็ได้นะคะ แต่นี่พิมพ์จะเลี้ยวขวานะคะ เผื่อใคร อยากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันได้หมดอะค่ะ อันนี้ที่ที่จอดอยู่นี่น่าจะเป็นแถว บี หนึ่ง หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ ก็ไล่ไป บี หนึ่ง บี สอง สำหรับท่าเรือแหลมฉบังพิมพ์ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็อาศัยแบบมาบ่อยๆ เข้าบ่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จำได้เองแหละ เพราะว่าพิมพ์มาจาก เด็กลาดกระบังคลองเตยนะคะ ที่ทำคลิปมาแบ่งปันเนี่ยก็เพื่อ เป็นความรู้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ได้เข้ามาดูคลิปของพิมพ์นะคะ ที่เห็นเร็วๆนี่ไม่ได้ขับเร็วนะคะ เป็นการเร่งสปีดคลิปค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการน่าเบื่อนะคะ แล้วก็วิ่งผ่านท่า B ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า B อะไรมั่งนะคะ แล้วพอมาถึงตรงโค้งตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายออกไปอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะตรงเนี้ย แต่พิมพ์เลี้ยวเลือกเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาผ่านหน้า ซี สาม เพื่อที่จะเข้า ซี หนึ่ง ซี สอง นะคะ ผ่านหน้า ซี สาม แล้วนะ อีกนิดเดียว อันนี้พิมพ์ได้ ในการ์ดอะมันระบุมาว่าให้เข้าช่อง สิบสี่ ช่องเดียวนะคะ เพราะว่า งานของพิมพ์อะเป็นเป็นงาน ข้ามแดนไง ต้องให้เจ้าหน้าที่ ทำเอกสารขาเข้าเกตให้นะคะ อ่ะ ช่วงระหว่าง ระหว่างจอดรอต่อแถวเนี่ย พิมพ์ก็จะลงไป เอาสวิตช์ล็อกหางขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วอ่ะพิมพ์วิ่งตู้ยาว ไม่ได้เอาตู้ตรงกลางขึ้นเนาะ เอ้ยไม่ต้องไม่ได้เอา สวิตช์ล็อกตรงกลางขึ้น เพราะฉะนั้น ระหว่างเนี้ยเราก็ลงไปเช็คตัวสวิตช์ล็อกให้เรียบร้อย เข้าไปในเกตเข้าไปในท่า เราจะได้ไม่ต้องลงมาจากรถนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คันข้างหน้านี้ก็เป็นรถนนนท์นะคะ ก็ต่อแถวกันไปเรื่อยๆ เข้าหน้าเกตให้เจ้าหน้าที่ทำเอกสารนี้ละค่ะ ขยับกันไปทีละคันทีละคันนะคะ แต่ถ้าเป็นตู้ภายในประเทศ ฝากเพื่อนๆ คนที่รู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่ากดตู้สีส้มแล้วก็ สามารถ เข้ารับตู้ในเกตได้เลยไหม ก็นี่พิมพ์ก็ ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ทำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับตู้กันค่ะ ก็ รอบนี้พิมพ์ได้เอ่อ ล็อก เจ เก้า นะคะ เจ เก้า เอ่อแถวที่สิบสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวพิมพ์ขอดูเอกสารให้แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เอกสารอยู่ในมือพอดีบล็อก เจ เก้า นะคะ stack ที่สิบสาม row หก type สี่ type สี่นะคะ ก็ พิมพ์ก็มาที่ล็อก เจ เก้า เนี่ยนะคะ เมื่อกี้เห็นผ่านตาแวบๆไป เนี่ยค่ะ แล้วก็ รอยกตู้นะคะ ระหว่างรอยกตู้คือหางพิมพ์มันเข้าไม่ตรงไง พิมพ์ก็เลย ถอยนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้าให้ตรง นั่นนะคะ อาร์ ที จี ก็ จับตู้ลงมาวางที่หาง แล้วคันต่อไปก็ขยับมาให้ตรง stack นะคะ stack ที่สิบสาม อาร์ ที จี ก็ทำการยกตู้นะคะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ถ้ามันไม่ตรง มันเหลื่อมล้ำนิดนึง เขาก็จะถอยกลับมา แล้วก็วางตู้ลงหางนะคะ คันต่อไปก็เป็นคันพิมพ์แล้วค่ะ เนี่ยมันไม่ยากอะไรเลยนะ คือวันนี้ได้ได้บล็อกง่ายไง บล็อก เจ เก้า แล้วมันเป็นงานชุด มันไปทีละคันทีละคันเนี้ย ท่านี้จะไม่มีแผ่นสี่เหลี่ยมตัวเลขใหญ่ๆนะคะ เขาใช้ยิงบนหัว มันจะมีตัวเขาเรียกตัวแท็กอะค่ะ อยู่บนหัว อาร์ ที จี เขาจะยิงลงมาแล้วเขาจะมีข้อมูลของเรานะคะ ค่ะ รับตู้เสร็จแล้วเราก็ไปหน้าเกตขาออกกันนะคะ เดินหน้ามา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาใช่ไหม ซ้ายหรือขวาไม่รู้ว่ามาตามทางแล้วกัน แล้วก็เข้าหน้าเกตขาออกนะคะ เข้าตรงช่องที่มันมีไฟสีเขียวๆอะค่ะ นี่ แล้วก็เดินหน้าไป ตอนแรกคือพิมพ์ไม่รู้ว่ามันจะต้องกดตู้สีส้มหรือว่ายื่นตรงหน้าเกตไง ก็เลยไปจอดตรงหน้าเกตแล้วก็ได้ถอยหลังมานิดนึง คือขาออกอะ่ะ กดตรงตู้สีส้มนะคะ เข้าสู่ระบบ แล้วก็กดยืนยันทะเบียนยืนยันเบอร์ตู้แค่นั้นจบ ส่วนตู้ข้ามประเทศคือจะไม่มีใบ อี อาร์ ออกมานะคะ จะไม่มีไอกระดาษออกมาจากตู้ แล้วก็วิ่งไปเอ็กซเรย์กันค่ะ ไปฟาสแกนนะคะ รอบนี้ ก็ออกมาทางท่าท่าซีนะคะ ออกมาตรงวงเวียนอะถ้าพิมพ์จำไม่ผิดใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปพิมพ์ได้นะ ถ้าว่าพิมพ์พูดผิดอะไร คือข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ยเป็นทางออกประตูสามนะคะ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆ ตรงเนี้ยปกติอ่ะมันจะ เราเข้าสแกนรังสีใช่ไหม คราวนี้มันจะมีใบใบกดรังสีออกมาให้เราใช่ไหมคะ แต่รอบเนี้ยเหมือนไฟจะดับอะค่ะ กดใบรังสีไม่ออก ใบรังสีเนี่ยใช้ตอนขาออกจากประตูนะคะ แต่ว่าคราวนี้เที่ยวนี้เราไม่ได้เราก็ต้องเราก็เลยต้องวนรถไปเอาที่โกดังลานกลางทุ่งนะคะ เดี๋ยวฟ้าสแกนเสร็จอะเดี๋ยวพิมพ์จะพาไปเอาใบรังสีที่โกดังลานกลางทุ่งด้วยค่ะ เห็นไหมเพื่อนเพื่อนดูคลิปนี้จบ คือเพื่อนๆสามารถรู้ได้ค่ะ รู้ได้ทั้ง ซี หนึ่ง ซี สอง แล้วก็ ถ้าเกิดกรณีใบรังสีไม่ออกนะ เพื่อนๆก็ไป ไปถูกว่าจะต้องไปเอาใบรังสีที่ไหนนะคะ อันนี้คือเข้า fast scan แล้วนะ ความเร็วที่ใช้ fast scan ก็คือ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รอบนี้คือพิมพ์ก็พลาดแหละ เพราะว่า อืม น่าจะใช้ความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ fast scan รอบสองนะคะ เดี๋ยว เรา วิ่งไปเอาใบรังสีที่โกดังลานกลางทุ่งกันค่ะ ก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วนะ แล้วก็วิ่งมานะคะ เข้าตรงข้ามตรงทางรถไฟ ทางรถไฟลานกลางทุ่งนะคะ เจอซอยแรกเลี้ยวขวาเลยค่ะ อันนี้เราจะเข้าไปเอาใบรังสีที่โกดังลานกลางทุ่งกันนะคะ กับรปภ เราบอกว่าสินค้าเราอ่ะเป็นสินค้า นำเข้านะคะ นำเข้าภายใน นำเข้ามาภายในประเทศ แล้วก็เจอซอยที่สองนะคะ ซอยมันจะเป็นซอยระหว่างโกดังไง แล้วก็ต่อแถวกันไปนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น เป็นโกดังที่ว่ามีรปภ คอยแจก ใบรังสีนะคะ ใบรังสีเนี่ยสำคัญมากเลยนะ ถ้าไม่มีใบรังสีเขาให้เรา วนมาสแกนใหม่ วนมาเอาใบรังสีกลับไปนะคะ แรกๆพิมพ์มาพิมพ์ก็ไม่รู้ พิมพ์ก็หายก็ช่างมันนะคะ แต่หลังๆ รอบหลังมาคือรู้แล้วว่าจะต้องเก็บใบรังสีไว้ให้ดีนะคะ ถ้าไม่งั้นโดนวนนะคะ โดนวนมาให้มาหาใบรังสีอีกรอบนะ เวลาออกจากประตูอะค่ะ ก็พิมพ์ก็ขับตามๆเขามานี่แหละค่ะ เข้าโกดังไปจะมีรปภยืนถามอยู่นะคะ เราก็บอกว่าของเราเป็น นำเข้าค่ะ แล้วก็วนออกจาก โกดังได้ใบ รังสีแล้วก็วนออกจากโกดัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับไปจอดที่ลานกลางทุ่ง รอ ให้ ชิปปิ้งเอาเอกสารขาปล่อยมาให้เรานะคะ รอชิปปิ้งเอาใบ อี อาร์ มาให้เรา นี่ เราออกมาแล้วใช่ไหม เราก็วิ่งตรงเข้าลานกลางทุ่งเลย ก็ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ แล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิป พิมพ์จะพยายามทำคลิปแบบนี้ลงให้เพื่อนๆดูเยอะๆนะคะ ทั้งแหลมฉบัง แล้วก็ทั้งลาดกระบัง แล้วก็ทั้งคลองเตยด้วยค่ะ เพราะว่าพิมพ์กับเพื่อนๆทีมงานจะช่วยกันทำ คลิปนะคะ ส่วนการอธิบายการพากย์เสียงเนี่ยอาจจะเป็นเป็นพิมพ์คนเดียวนะคะ อันนี้ก็คือเข้ามาถอยจอดรอเอกสารปล่อย เอกสารใบ อี อาร์ จากชิปปิ้งแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ใครที่เข้าใครที่กำลังเข้าสู่วงการก็ยินดีต้อนรับนะคะ